อยู่กับ Poonsup channel นะฮะ Poonsup channel ครับวันนี้มาดูตู้เย็นครับตู้เย็นหนึ่งประตูนะฮะหนึ่งประตู นี่นะครับ อาการก็คือไม่เย็นรั่วครับง่ายๆนี่ฮะ เห็นไหมครับ วิธีการสังเกตนะครับวิธีการสังเกต หนึ่งเราต้องสังเกตบริบทรอบนอกก่อนนะครับว่าตรงไหนมันมีรอย น้ำยาซึมหรือเปล่านะครับ นะ มีรอยน้ำยาซึมหรือเปล่า แต่เครื่องนี้เนี่ยเกิดจาก ท่อมันหมดสภาพนี่ฮะท่อมันผุนะฮะนี่ครับ เห็นไหมครับ ท่อมันขึ้นสนิมเนี่ยนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะอันนี้รอยน้ำยาเนี่ยมันรั่วช่วงนี้ครับผุ ซึมออกนะครับเนี่ย จะเห็นเป็นรอยคราบน้ำมันคราบน้ำยา นะครับอันนี้คือ บอกวิธีการสังเกตอาการรั่วของตู้เย็นนะครับ แต่ถ้าเราดูบริบทรอบนอกแล้วมันยังไม่เห็น รอยรั่วนะครับยังไม่เห็นรอยรั่ว ไม่ว่าจะตามข้อต่อเนี่ยฮะ ไม่ว่าจะตาม รอยต่อรอยเชื่อม ไม่มีรอยรั่วนะฮะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะฮะนี่ฮะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมเลย อันนั้นถ้าเป็นตู้เย็นประตูเดียวเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่า น่าจะเป็นที่แผงนะฮะ ที่แผงคอยร้อนที่อยู่ด้านในที่ฝังไว้ในตู้เย็น ฝังไว้ด้านหลังหรือด้านข้างของตู้เย็นนะครับที่เป็นแผงคอยร้อนนะครับ อันนั้นคือรั่วด้านในถ้ารั่วด้านในเราต้อง ดัดแปลงนะครับต้องดัดแปลง ใส่เป็นแผงที่อยู่ด้านหลังนี้ นะครับต้องดัดแปลงนะครับ นะ อันนี้ก็บอกวิธีการ สังเกต อาการของตู้เย็นอาการไม่เย็นแต่คอมทำงานปกตินะครับ คอมทำงานปกติอันนี้ก็ไม่ยากครับเพราะว่าเรา ถอดตรงน้ำทิ้ง ถอดถาดน้ำทิ้งออกมาแล้วมันก็สังเกตได้ง่ายก็คือเนี่ยมันเป็น คราบน้ำมันครับ เนี่ย เราอาศัยสังเกตคราบน้ำมันเนี่ยมันรั่วนะครับ มันรั่วเพราะมันผุครับเนี่ยท่อมันผุ ท่อมันเป็นสนิม นะครับ ตรงนี้ก็แก้ไขได้ครับมันก็ไม่ถึงกับที่ต้องใส่แผงใหม่ ไม่ต้องใส่แผงคอยร้อนใหม่นะฮะ อันนี้เราก็ตัดแล้วก็ เชื่อมนะฮะเอาท่อทองแดงมาเชื่อมใหม่ นะครับอันนี้ก็บอกวิธีการ หารอยรั่วเบื้องต้นก่อนนะครับถ้าในช่องฟิตไม่รั่วด้วยนะฮะอันนี้ต้องเช็คบริบทรอบนอกที่ตาเราสามารถมองเห็นได้ก่อนนะฮะ อันนี้คือ ในช่องฟิตก็ไม่มีรอยรั่วนะฮะแต่ อาการคือมันไม่เย็นเราก็มาดูด้านหลัง นี่ครับมันก็จะเห็นคราบน้ำมันเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นเป็นคราบน้ำมันเลยฮะ คราบน้ำมันคราบน้ำต่างกันนะครับ เนี่ย คราบน้ำมันมันก็จะจับดูแล้วมันก็จะเป็นมันๆนะครับเป็นคราบน้ำมันน้ำยา นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็บอกเทคนิคแนวทางในการ เช็คหารอยรั่วของ ตู้เย็น นะครับประตูเดียวง่ายๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ